สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเช้านะครับนี่ฮะเป็นอีกหนึ่งรายการนะครับนะที่จะมาเปิดให้เช่าบูชาวันนี้พี่นะครับนะ เป็นหนึ่งรายการนะครับรุ่นนี่ครับพี่เศรษฐีพันล้านนะพี่นะครับเป็นรุ่นเศรษฐีพันล้านนะครับนะผมจะมีมาแบ่งครับมีตั้งแต่รายการที่4ที่5ที่6ที่7ที่8ที่9ที่10นะครับแล้วก็ที่11นะครับ ซึ่ง รายการที่3 4 5 6 7 8 9นะครับจะมีแค่อย่างละองค์เองนะครับพี่ๆนะฮะจะมีแค่อย่างละองค์เองนะครับส่วนรายการที่11 12 13 14 15นี่ครับ จะเป็น14ถึง14นะพี่นะจะเป็นคละนะครับนะนี่พี่นะจะเป็นคละเนื้อจะไม่รู้นะพี่นะจะเป็นฝาสีเหลืองเนี่ยเป็นคละนะครับนะส่วนรายการที่4 5 6 7นี่ครับนี่ครับรายการที่4เป็นกำมะหยี่อย่างนี้พี่นะ นี่ฮะ รายการที่5กำมะหยี่นะครับ <coughs> นะฮะ นี่พี่นะนี่คือจำนวนการจัดสร้างนะครับแล้วก็ราคาจองซึ่งผมได้ราคาจองมานะพี่ผมจะขอบวกแค่100บาททุกรายการนะครับซึ่ง100บาทในที่นี้ก็มีค่าจะส่งแล้วพี่นะฮะรวมค่าจะส่งแล้วพี่ผมก็ได้กำไรแค่60บาท50บาทต่อรายการนะพี่นะ อาศัยจำนวนเยอะพี่นะแต่ผมไม่ได้บวกมากมายพี่นะเพื่อให้พี่น้อง ได้บูชานะพี่เนาะได้บูชานะฮะเหรียญหลวงปู่มหาศิลาเรานะฮะ นี่นะพี่นะ เดี๋ยวมาแล้วเรามารายการ แรกกันเลยพี่นะครับ ถ้าหากสนใจรายการไหนพี่นะครับสนใจรายการไหนนะสามารถติดต่อทักมาได้ที่ ID Line หรือเบอร์โทรเลยนะครับนะพร้อมจัดส่งนะครับพร้อมจัดส่งเลยนะครับ นะนี่ครับเดี๋ยวเรามารายการที่แรกเลยพี่นะรายการแรกนะที่ผมมีนะครับเป็นรายการที่4นะครับรายการที่4เป็นเนื้อเงินลงยาแดงพี่นะครับเป็นเนื้อเงินลงยาแดงครับอยู่ในสีเดิมๆแบบนี้เลยพี่นะครับซึ่งราคาจองจะอยู่ที่ 2,900 นะครับผมขอแค่ 3,000 บาทเท่านั้นนะครับผมขอแค่ 3,000 บาทเท่านั้นครับนะจัดสร้างเพียง99องค์เองพี่นะครับจัดสร้างเพียง99องค์เองนะครับนะผมมีแค่องค์เดียวนะครับ นะผมได้มาแค่องค์เดียวนะครับ นะต่อมารายการต่อไปพี่นะครับรายการที่5พี่เนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับลุ้นต่อโค้ดนำเลิกลงยาไก่18องค์นะครับรายการที่5นะครับนะ นี่ครับเนื้อเงินบริสุทธิ์อยู่ที่ 1,999 บาทครับผมคิดแค่ 2,100 นะพี่นะผมคิดแค่ 2,100 นะครับนะจัดสร้างแค่99องค์เองนะครับผมมีมาแค่2องค์นะครับนี่ฮะ <coughs> นี่ฮะ รายการที่5ครับมีมาแค่2องค์นะครับพี่ๆนะฮะ ต่อมาครับพี่ครับต่อมาเป็นรายการที่6ครับรายการที่6ผมก็มีมาแค่องค์เดียวนะครับพี่นะรายการที่6ผมมีแค่องค์เดียวนะครับนี่นะจะระบุไว้พี่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับรายการที่6นะพี่นะ รายการที่6ครับเนื้อนวะโบราณลุ้นต่อโค้ดนำเลิกลุ้นหน้ากากเงินองค์พระ9องค์ไก่9องค์ครับนี่พี่ นวะโบราณนะพี่ นวะโบราณนะครับ จะอยู่ที่499ผมคิดไป600บาทนะครับ นะผมคิดไป600บาทนะครับบวก100นะครับ นี่นะฮะถามรูปพิมพ์เป็นไงพี่รูปพิมพ์อย่างนี้เลยนี่ นะฮะสวยๆอย่างนี้เลยพี่ นี่ฮะนวะองค์ละ600บาทมีมาแค่องค์เดียวนะครับพี่นะฮะ ได้มาแค่องค์เดียวนะครับ ต่อมานะพี่ต่อมาเป็นรายการที่7ครับ นี่พี่รายการที่7เป็นเนื้อชุบทองโบราณลงยาแดงครับลุ้นต่อโค้ดนำเลิกครับหน้ากากเงินองค์พระ9องค์ไก่9องค์ครับลุ้นลงยาน้ำเงิน100องค์ลงยาเขียว100องค์ครับ นี่ฮะรายการที่7พี่ จัดสร้างเพียง599องค์นะครับนะ ราคาจอง350บาทครับองค์นี้รับไปเลยพี่450บาทนะครับองค์นี้รับไปเลยพี่450บาท มีมาแค่องค์เดียวเหมือนเดิมเลยครับ <laughs> ใครไวใครได้พี่ใครไวใครได้นะฮะ นะ ต่อมาพี่นะรายการต่อไปครับรายการที่8ครับ รายการที่8ครับเป็นเนื้อสองกษัตริย์ลุ้นต่อโค้ดนำเลิกลงยา18องค์ครับนะสองกษัตริย์นี่ครับนะองค์ละ300นะฮะแต่ผมขอบวกหนึ่งเหมือนเดิมครับบวก100เป็น400บาทครับน่าจัดส่งฟรีด้วยบอกเลยโคตรท่วมพี่นะโคตรท่วม นะฮะนี่ครับ400บาทนะครับรายการสองกษัตริย์ครับต่อมารายการที่9ครับพี่ๆครับรายการที่9ครับเป็นเนื้อมหาชนวนโบราณครับ นี่ฮะ สร้าง899นะครับ สร้าง899นะครับนะราคาจองที่300บาทครับ ผมบวก100บาทเป็น400ครับนะรวมจะส่งแล้วนะฮะ นี่ฮะทุ่มท่วมมาเลยพี่นะทุ่มท่วมมาเลยนะครับ นะเดี๋ยวรายการต่อไปพี่ครับรายการที่10ครับ รายการที่10นะครับรายการที่10เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับนี่ เนื้อทองฝาบาทนะครับรายการที่10นะครับ นี่ครับ จองที่250บาทครับมีมาองค์เดียวเหมือนกันพี่ นะครับคิด350บาทพี่มีมาน้อยพี่นะครับนะมีอย่างองค์เองใครไวใครได้พี่นะครับ ส่วนรายการที่11 12 13 14ซึ่งจะเป็นสีเหลืองนี่พี่ ไปลุ้นเนื้อเอาเองนะครับจะมีเนื้อทองแดงโบราณทองแดงผิวรุ้งทองแดงลมดำทองแดงผิวไฟพี่นะครับองค์ละ300บาทนะฮะเท่านั้นพี่องค์ละ300บาทเท่านั้นพี่นะเดี๋ยวผมลองแกะให้ดูหนึ่งองค์นะฮะเผื่อพี่ๆอยากชมนะฮะ มาผมลองแกะให้ดูนะครับ พี่ไปลุ้นซีนเดิมนะครับ เป็นซีนเดิมพี่เอาไปลุ้นเองนะครับนะผมไม่ได้แกะไปให้นะพี่นะฮะ นะเพราะพระเพิ่งจองมาพี่นะครับ นี่ฮะโอ้โห พี่ดูนะครับแค่ทองแดงนะพี่ แค่ทองแดงเลยขนาดนี้พี่นะครับ โอ้โห ผมขอแกะเลยแล้วกัน นี่ขอแกะเลยบูชาอีกเลย นี่พี่ นี่ฮะเศรษฐีพันล้าน นี่ครับได้ code number 1019ครับได้ code number 1019ครับ นี่ขนาดเนื้อทองแดงยังสวยขนาดนี้เลยพี่ๆนะฮะเนื้อทองแดงยังสวยขนาดนี้พี่ครับ นะถ้าเนื้อสองกษัตริย์เนื้อเงินผมบอกเลยว่ายังสวยนะผมบอกเลยว่าสวยแน่พี่นะฮะ นะรีบจับจองกันพี่นะครับรีบจับจองกันนะครับนะองค์ละ300 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนะ ย้ำนะครับพี่นะดูทองแดงยังสวยขนาดนี้พี่นะครับย้ำอีกครั้งครับเนื้อเงินเรามีแค่เนื้อเงินลงยาแดงมีแค่1องค์นะครับส่วนเนื้อเงินบริสุทธิ์มีแค่2องค์แล้วก็รายการที่6 7 8 9 10มีแค่อย่างละ1องค์นะครับส่วนรายการที่11ครับผมมี20องค์นะครับมีน้อยมากพี่นะถูกใจปิดได้ปิดก่อนเลยพี่นี่ให้ชมทองแดงนะครับนะทองแดงยังสวยพี่นะส่วนการที่11แต่รุ่นเป็นทองแดงผิวไฟทองแดงโบราณทองแดงผิวรุ้งพี่นะเป็นรุ่นทองแดงครับนะแต่บอกเลยว่าแค่ทองแดงก็สวยเลยพี่นะครับนะต่อสลานะพี่นะ นี่พี่ดูความสวย สวยจริงพี่ทองแดงก็สวยขนาดนี้ครับนะเนื้อผมว่ายังสุดนะผมบอกเลยยังสุดนะครับนะยังไงก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่นะถูกใจได้ปิดได้พี่นะครับถูกใจปิดได้เลยครับ พระแท้พี่นะครับนะผมการันตีแท้ตลอดชีพเลยครับนะของปู่มหาศิลานะครับนะเสกที่วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับนะแกแปะนะครับ นะที่กาฬสินธุ์ของเรานี่เองนะครับงั้นฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่นะสนใจองค์ไหนพี่แคปรูปภาพนะจำรายการไว้พี่หรือโทรมาได้ที่ เบอร์โทรที่ขึ้นไว้ในตอนแรกพี่หรือดีไลน์ถ้าเป็นเลขเดียวกันนะครับงั้นฝากขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับฝากขอบคุณมากครับครับ